กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ที่
11 โมงเองเขายังไม่เข้าห้องเลยนะเนี่ย
ส่งคลิปมาดูใช่ใช่
แล้วก็ขับเดินเล่นก่อนนี่
เรา เซอร์เวย์ก่อนแล้ว
โอ้ที่จอดรถไม่มีร่มเลยเหรอ
เอ้ยมีรูปปลาวาฬด้วย
เดินเล่นก่อน
ริม
นี่แหละ
กลางเลยเหรอ
อ่ะไปเดินเล่นกัน ก็เช็คไว้ก่อนก็ได้นะว่าเรามาแล้วอ่ะแต่ยังเข้าห้องไม่ได้
เนาะโยนทิ้งแล้วว่าวาง อะไรไม่รู้ลกเลย รถเขา กลิ่นนั้นเอาโชยเลยว่ะท่าน กลิ่นของเค็ม ดำนั่งอยู่นี่นะ
ถึงแล้วครับ
แสมสาร
เขาเรียกสมัยเขาเรียกสมัย
แสมสาร
แสมหรือแสม
สมัยอย่างเดียวสมัยสาร
เขาเรียกอะไรนะครับ เขาเรียกแสมสารเลยครับโอ้
อ้าวเห็น
เขา
โห
ร้านตกปลาเขาเรียกแสมสาร
เรียกว่า สามแสน สมัยสาร
ดูบรรยากาศครับ
โอ้ยเจ็บหัว
นู่นครับคือหมายของเรา ตกหมึกยามเย็นนะครับ
โอ้เขามีหลังคาน่ะไม่ร้อน
เดี๋ยวโน่นทางหัวแหลมโน่นร้อน
อืม
ถังขยะมันอยู่ที่ไหนลืมครับ
อะไรนะ
เขาให้ตัวไม่เป็น
กวางทิ้งมาแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับมากันแล้วก็คือตอนนี้ก็ ไว้ง่ายครับเตรียมเนาะ เตรียมอุปกรณ์เลย เตรียมอุปกรณ์กันครับ เราก็มาแบบบ้านๆเลยนะน้าแสนนะ ไม่ค่อยได้ตกเลยครับเพราะว่า งานจะได้ลงก็พกมาเลย คัน UL นะครับธรรมดานะครับใส่ลงเบ็ดมา ส่วนเหยื่อก็ไปซื้อเอาครับเหยื่อ อะไรก็ได้ที่ว่าเขาว่ากินดีเราก็ซื้อหมดครับแพงเท่าไหร่เราก็สู้ครับ มาแล้วครับเหยื่อชุดหนึ่ง เห็นหมายไหมครับเขาบอกว่าเนี่ยแม่แบงอ่อนปลามันจะเข้าดีเขาบอกว่าช่วงนี้ครับเราผมมา กลางวันน้ำเดินก็คือน้ำขึ้นนะครับตอนนี้น้ำเอ่อก็คือกลางวันแต่ถ้ากลางคืนน้ำจะลงประมาณ 1.50 เมตรถึง2 เมตรคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้นหน้าหมึกน่าจะเข้าที่สุดแต่ร้อนหน่อย แต่ก็ต้องลองดูครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองประกอบก่อนนะครับ มีกิฟนะครับของ O2 นะครับ O2 พัดนะครับ Snapper 2นะครับ งานนี้งานช่อนงานทะเลงาน UL นะครับผมว่าเหมาะดีนะครับ เป็นกิฟล็อก snap นะครับก็คือ ไซส์ก็คือไม่ใหญ่มากนะครับก็คืออ่อนหน่อยเนี่ย ไม่ต้องถึงขนาดแบบใช้เล็บจิกปากกัดตีนถีบกันเลยประมาณนั้น นะครับแล้วก็ใช้กิฟตัวเดียวครับ อาแสนจะต่อ shock lead นะครับต่อ shock lead เป็น30ปอนด์นะครับ ของ O2 พัดนะครับก็คือ30ปอนด์ ก็คือเหมาะสำหรับงานเล็กๆครับงาน UL เล็กๆนะครับแล้วก็ลองใช้ดู ผมว่ามัน ถือว่าใช้ได้เลยครับระดับหนึ่งก็ไม่ต้องถึงขนาดต้องเป็นฟูโรนะครับเป็นแค่ shock lead ก็พอ นะครับ เงินก็แล้วแต่เลยครับตามความเหมาะสมนะครับ แสนจะมัดเงื่อนประมาณนี้2ครบแล้วก็จะตัดทิ้งไว้นิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผมก็จะมีแบบหลากหลาย ก็โดยรวมก็เป็นเหยื่อเก่าเหยื่อใหม่ผสมกันไปนะครับ ก็จะมีโยทั้งตัวใหม่ตัวเก่าเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้เราไม่รู้ผมก็จะลองใช้ดูนะครับ ตกหมึกครับตกหมึก
หมึกครับ
เหนื่อยโอ้ตายเลยหมึก3.8 โล
ยกไม่ไหวเลยครับ
สุดยอดครับ ยังไงครับนี่ครับธรรมชาติ ลงทะเล ดูบรรยากาศครับวันนี้สงสัยจะเมา
เหนื่อย เอารถเข็นด้วย
รถเข็นของเขาเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
ได้เปล่ารถเข็นนะเอานะโอ้ยเขามาถึงแล้วครับ นี่ครับเอาถ่ายใกล้ๆเลย3.8 โล เดี๋ยวชูใกล้ๆจะได้เห็นใหญ่ เอาเดี๋ยว
ใหญ่จริง
มึงเทียบกับขวดเบียร์หมดเลยโอ้โหนี่ครับโอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามืออีก สุดยอด
ปลาหมึกเหรอ
หมึก
ถ่ายไหม
ป๋องได้หมึก 1 2 3เย้ <laughs> มาแล้วครับหมึกตัวแรก วินหมึก
เอ้ยมันกระเด็น
เป็นไงหมึกตัวแรกครับ มาแล้ว หมึก แสมสารครับตัวแรกครับนะครับนี่ ยัง
นี่หนูเปื้อนเสื้อ
โอเคครับตัวแรกครับได้แล้วครับ อ้าว เอาอีกนู่นเลย นั่นแหละ ได้แล้วมานี่ ก็ปล่อยหย่อนไป พอมันหย่อนถึงเราก็กระตุก
อุ้ย มันพ่นอะไรออกมาด้วย
พอดิ ปล่อย แล้วก็จับความรู้สึกเอาว่ามันถึงพื้นไหม พอถึงก็คือจังหวะแล้วก็เชิด แล้วก็ปล่อยลงครับ ช่วงที่มันปล่อยลงนี่แหละ จะโดน โอเค
มันจะตายแล้ว
พ่อนี่เร็วเร็วเร็ว เร็วตัวที่สอง หนึ่งสองสามลงพ่อโดนหมึกพ่อนะ เจ๊ ตัวที่สองหมึกครับหมึกตัวที่สองครับ สุดยอดครับโอเคครับถุงซีนถุงซีน อุ้ยเร็วเร็วเร็ว แกะซีนหน่อย แกะอีก โง่จะฮอด นึกแล้วว่าใช่อ่ะ อย่าลูกอย่าเพิ่ง นี่ครับเดี๋ยวสดครับนี่สองตัวแล้วครับ ซีนนะครับ ยอด ยอดครับ หนาวหนาว
พี่ต้องทำกัดแล้วทำแบบนี้ ตลอดนะครับอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่ายิ้มนะครับถ้าพี่ยิ้มนะครับน้ำมันจะเข้านะครับมันจะเป็นร่องแก้ม
เดี๋ยว เอาไป เค็ม
เอาปากหุ้มทั้งหมด แล้วเอาปากเนี้ย
หายใจทางปากก่อน
แล้วก็เอาปากหุ้ม
กัดไว้เลยเด็กไอ้ตรงนั้นกัดไว้เลยหายใจทางปากนะหายใจทางจมูกนะผมเห็นแว่นพี่ พงาบพงาบอยู่นะพี่หายใจทางจมูกนะ ขามันจะได้อยู่เหนือหู หูเนี่ยไอ้นี่ก็ได้ยินนะก้มหน้าลงไป ก้มลงมาเลย
ใส่ปากให้มาดิ
ไม่ต้องจับผมไม่ต้องจับผมยืดไหลขึ้น ใจเย็นพี่ยืนถึงพี่ยืนถึงพี่ใจเย็นใจเย็นว่ายน้ำไม่เป็นใจเย็นใจเย็น
เหรอ
มีแล้วก็มีปลาเยอะมากเลยสวยมาก
โอ้สวยมากเลยสั่นครับ
ไม่หนาวอ่ะมันยาวกว่าเส้นแดงอ่ะ
นะครับเราไปหมายสองกันครับ หนาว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  อัดขึ้นมา มาแล้ว มีไหมมีความรู้สึกว่ามีไหม หนักโอ้โหมันหนักด้วยไง มายังโอ้โหหวานดูเอาเหอะเนี่ยพละกำลังหวาน มันไม่ใช่ง่ายๆ ขึ้นหรือยังครับ ยังไม่มาเลยครับพักหนึ่งแล้วครับ เอาไงเอาไงสู้ลูก สู้มัน มีตัวเปล่าเนี่ยฮึด ฮึด ฮึด มาแล้ว อุ้ยปลาอะไรไม่รู้เอายก ฮึบฮึบโอ้ ถ่ายรูปด้วยโอ้ เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปจาก
เป็นถ่ายรูปหน่อย
โอเคครับ
จับโน่นถ่ายให้แม่โน่นไปให้แม่ถ่ายปลาของปลาวานนะครับ มีไซส์ครับ ตอนนี้กำลัง train กันครับ แขนจะหักหรือจะไปครับอยู่ตอนนี้แหละครับตอนเนี้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ย
อะไรวะ ครับไม่แล้ว
หวานขึ้นมาครับปั่นมาโอ้โหอย่าเหนื่อยหวานอย่าเหนื่อยสู้สู้ ฮึบ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ หมอดูจากน้ำหนักแล้วอ่ะผมว่ามันใหญ่
มึงจะทำอะไรวะ
หวานใหญ่ครับใหญ่หวานอัดเข้ามา ยกขึ้นดันนี่อึดเอา ใหญ่ไกลมาแล้ว
ไก่แล้วเนอะ
วินตัวใหญ่ตัวนี้ มาแล้วลูกยังไม่เห็นหวานใหญ่หวานใหญ่ เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วครับหนู
มาแล้ว
สวยตัวแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่ หวานตัวใหญ่
เฮ้ยใหญ่นะ
ใหญ่บอกหวานใหญ่นั่นไง
โอเคครับได้แล้ว
ได้แล้วพอเดี๋ยวหวานเดี๋ยวถือเดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูป ดูครับใหญ่ไหมเล่าดูดิโอ้ ใหญ่ หวานถ่ายรูปกับแม่ เดี๋ยว โอเค
ผมอยู่กลางหน้าบ้านทหารฝั่งเกาะจวงครับ
เอาแล้ว
ถ้าตกปลาอยู่วิ่งมาเห็นได้เลยมีลำเดียว
อยู่ในห้องเก็บของ
บอกให้เขาบอกว่าแว่นอยู่ในห้อง
โอเค
ได้ครับ
มา อย่า
เป็นไงพี่เมื่อกี้หลุดเหรอ
มันเหมือน มันกระชาก
มันกระชากเหรอพี่
เฉย
ถ้ากระชากแรงๆครับปลาใหญ่กินพี่ โอ้สองอ่ะอะไรเนี่ยเขาเน็ตประตูดัน
แม่งพี่ไม่คุยนะพี่เสียงเบาๆแล้วพี่กลัวน้องจะ หดหูหัวคอหดกันกระดองกันหมดแล้วตอนเนี้ย มันมากินตอนที่เรากองจริงนะ มันกินแต่มันกินแบบตัวไม่ใหญ่
แต่ถ้าดึงมาหายเลยอันนี้มันมีสิทธิ์ปลาใหญ่ฉกพี่ แต่ว่าเบ็ดเราจะเอาไม่อยู่
เหรอท็อปโดนกันเปล่าวะ โดนกันว่าท็อป ไม่รู้ว่า
เอาผมมาเช็คเหยื่อด้วยก็ได้ครับพี่
พี่ก็ คิดว่าปลากลางน้ำมันอาจจะมีของแก่ง
นี่มา
นั่นเอามาแล้วจริงๆด้วยโดนจริงด้วย โอ้โหเที่ยวนี้ไม่คุยด้วยตัวเล็ก ตัวเดียวเอง
เขาใส่แค่นี้ครับพี่สายพันธุ์
อ๋อ
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เที่ยวพัฒนาขึ้นเรื่อยนะเราอะ โอเค อีกตัวหนึ่งได้ไหมเฮ้ยหมวก ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ตักอย่างเดียวถ้าไปด้วยกัน3 คนนี่คือตั้งตำแหน่งกลางเรือจริงๆคนเนี้ย
อ้าวพี่ตำแหน่งกลางเรือ
มันเน่า กูบอกแล้วกูได้2 ตัวปะทู
มีกุ้งด้วย
เฮ้ยจริงอ่ะอ๋อมันกินกุ้งแดง
ใช่
เอาเลยปลดเลยไม่ต้องแกะไม่ต้องใช้ ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่ขอใหญ่